วันนี้จอมเทียนเงียบไม่มีคนเลย จอมเทียนบีช เหมือนฝนจะตกเลยเนอะ ทางนู้นน่ะสัตหีบ เงียบ ไม่มีคนเลย <laughs> นี่เขาก็เก็บเต็นท์ออกหมดแล้ว เขาจะปรับภูมิอะไรวะทิวทัศน์ใหม่ ใช้งบอีกแล้ว ก็อาจจะดูดีขึ้นเนาะ ปรับใหม่